พี่บุ๊กไปพี่บุ๊กไปเถอะพี่บุ๊กไปเดี๋ยวผมปวดฝั่งนี้ให้ผมปวดโอ้
ไปพี่ไป ลูกกำลังสวย
พี่บุ๊กมันมีคนที่เทียบที่เทียบท่า
เอาว่ะ
เฮ้ยกูล่วง
พี่อะ ไม่มันไม่มีมันล่วงหมดเลยมันล่วงหมดมันล่วงหมดมันล่วงหมดพี่บุ๊ก
เฮ้ยพี่
เหลือแค่พี่แล้วเหลือแค่พี่แล้วพี่เหลือแค่พี่แล้วพี่บุ๊ก
อะไร พี่อะไรบุ๊กผมดึงมันให้
10เฮ้ยขอร้องล่ะpooh1tap 9
มันเข้ามาแล้วนี่
มันปิดไมค์อะดิพี่
นินจา
มันไม่กดเลยนี่
มา
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนสีเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวด้วยเร็วๆก็
เฮ้ย
สีเปลี่ยนสี
นับแล้ว
เฮ้ย
5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 4
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
3 2
สำลี
สีขาวสีขาว
เฮ้ย
เอ้านี่คือกดยังเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใครกดเนี่ย
กูกดไปแล้วกดออกกดออก
เดี๋ยว เริ่มเลยเริ่มเลยไม่เริ่มเลยเอา
เอ้า กูกดออกมาแล้ว
โอเคโอเค
เอายังหนึ่งสอง
เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอเคไป
<laughs>
เอานะโอเค
เออ
เฮ้ยต้องกด stream ป่ะ
อะไรนะ
stream
เอาเป็นว่า
สาธุไว้กัน
ถ้าใครเข้าที่หนึ่งแล้วควรที่จะเข้าที่หนึ่ง
ต้องส่งใช่คนที่จะเข้าที่หนึ่งรัวๆใช่
ตลอด
พี่จะผลักดันกล้าวะ
ไม่พี่เราต้องดูก่อนว่า
เราต้องดูก่อนว่าใคร
ด่านแรกใครจะที่หนึ่ง
ใครดู
อันนี้เราไม่มีแกงแล้วเรารวย
ไม่ม
มีทรงสุด
ีแกง ไม่มีใครหลุดใช่ไหมเนี่ย
ถ้าคนนั้นเอ้ยทำไมมัน
ไม่มีนะ
55มันไม่มีใครกดเลย
ผมเปิดเสียงเกม20เลยอะดังๆเลย
โอ้โหแล้วมันที่หนึ่งยังไงก่อน
ดอแดดอ่ะ
เชี่ยอันนี้มันคือแบบ
ยากสัตว์ช่วยกันดูแล้วกัน
ด่านนี้มัน ยากสัสอะ อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกอันสุดท้ายเผื่อมีใครนำไปนะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวกูขอดูก่อนไออันที่สามอันที่สามขวาสุดอันที่สองกลางอันที่สุดท้ายคืออันซ้ายอันซ้าย
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
อ่า
เนี่ย
อ่า
มึงมองเห็นใช่ป่ะถ้าเราวิ่งเข้ามามันคืออันขวาโอเคป่ะ
อ่าซ้าย อ่า
อันที่สามหลังสุดคืออันขวาสุดแล้วก็อันที่สองคืออันกลาง
ก่อนลอง อันกลาง
อันกลางทั้งสองอันน่ะ
กลางสองอันโอเค
รู้ได้ไงวะ
กลางสองอันกับขวาไป
เฮ้ยผมเดินตามพี่บุ๊ก
โอ้ด่านสุดท้าย
เฮ้ยพี่บุ๊กคนไหนอะผมเกิดขวา
กูขวา
ไป
ไม่กูไม่รู้อันแรกอะกูไม่รู้
เอ๊ะพี่
<laughs> กูไม่รู้
อันแรกกูไม่รู้เนี่ย
อันรองสุดท้ายอะไรอันรองสุดท้ายนะ
อันรองสุดท้ายคือตรงกลาง
โอเคแล้วอันสุดท้ายคือขวา
อันสุดท้ายคือขวาสุด
ไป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 สำลี ชนไปโง่
เฮ้ย
เฮ้ยซ้าย
ซ้ายซ้ายขอร้องละ ขอร้องละอันกลางบ้านเนี้ยอันกลางปะ
โอ้ย
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อันนี้อันกลาง
อันกลางเอ้า
อันนี้อันกลาง
อันขวาสุด
อันนี้ก็กลาง
ขวาสุดขวาสุด
เอาขวาเหรอขวาสุดโอเคไอ้ขวาแล้ว
ไม่ใช่ ชิบหายแล้ว
อันนี้ขวาสุดอันนี้ขวาสุดอันนี้ขวาสุด
อันนี้ขวาสุดอันนี้ขวาสุด
อันนี้ขวาสุดเออ
โอ้ยพวกเราผมแล้วสุดท้าย
ไอ้
เฮ้ย
โอ้ยไป
เหี้ย
ผมนำโอ้โหผมได้แบบสามว่ะ เอ้ย เฮ้ยอันดับสองอยู่
เชี่ยกูที่โหลเลยวะ
โอ้ยใครดึงกูวะ
ที่ 15เลยอ่ะ
ไม่
ผมนำมาที่
เดี๋ยวรู้ได้ไง
ว่าอันผิดเหรอเฮียอันขวานี่คือผิดเหรอวะ
อันขวาคืออันสุดท้ายไม่ใช่หรอที่บอก
ไม่
เราดูยังไงอ่ะ
อันที่สามอะมันไม่ใช่เหรอวะ
มันมีสูตรดูด้วยเหรอ
มีพี่
มันมีสูตรดูอยู่แต่ว่า
อ๋อเผยแพร่ไม่ได้
เอา ใครมันเข้าที่หนึ่งไปวะ
ไม่ใช่ผมอ่ะ ผมได้ที่สองอ่ะ
ต้องผลักดันว่ะ
กูเข้าแบบ น่าจะสีแดงเลย
ของพี่15
เฮ้ย
เข้าแบบสีแดงเลย
สีซอ
ขอดูโอหน่อยครับขอดูโอหน่อย
ได้เดี๋ยวกูตามไป
ขอดูโอหน่อย
ให้กูทำอะไร
อยู่ไหนวะเนี่ย ก็อยู่คนละฝั่งกับผมอ่ะ
โอเค
อยู่คนละฝั่งกับผม
ได้ ถ้ากูไม่ล้มนะ แล้วก็ถ้ากูเกิด ไกลเฮ้ย
ใช่เหรอ
โอ้โห
กูเกิดหนึ่ง ใครข้างกูใครข้างอันแรกใครข้างอันแรก
ผมเกิดสุดท้ายไอ้เหี้ย พี่ไปเลยพี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยพี่
ใครข้างอันแรก
เฮ้ยมันมีสำลีตัวปลอมด้วยเห็นนะ
ไปก่อนเลย พี่ไปก่อนเลย
เฮ้ย
พี่ไปก่อนเลยไอ้สัตว์เอ้ยคนเหี้ยเลยสัตว์
อะไรอ่ะอันนี้ใครคือคนที่อยู่ข้างหน้าผมอ่ะ
แม่
กู
โอ้ย
แล้วตอนนี้ไม่มีแฮกใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยสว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 ย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ใครคือเบอร์หนึ่งอ่ะใครคือเบอร์หนึ่งอ่ะพี่ก้าเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
กู
เฮียโคตรผิวอ่ะพี่
ไม่ใช่พี่
ไอ้เฮียผิวจัดพี่บุ๊ก
เอาว่า
50,000 50,000ท่องไว้ไม่มีเงินกินข้าวแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์เรา
<laughs> 50,000
ไอ้เหี้ยไก่มันข้างกูอ่ะ
เพื่อนกันโอ้ไอ้ที่ไดโนเสาร์เห็นแก่ตัวไอ้สัตว์ไอ้ที่ไดโนเสาร์เห็นแก่ตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยไก่มันข้างกูอ่ะ
ไก่มันฆ่าพี่เหรอ
อุ้ย
ไก่มันฆ่าพี่เหรอ
ไอ้
เชี่ย
พี่ขวาดิพี่
พี่ จำก่อนหรือเปล่า
ใครที่หนึ่งอ่ะ
กู อยู่
เฮ้ยสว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 ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไก่มันงั่งไอ้ไก่มันงั่งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูเข้าที่หนึ่งกูเข้าที่หนึ่งกูเข้าที่หนึ่ง
มันจะกลับมาแก้มัน
โอเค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 
สวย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 
โอเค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 
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ปึ๊บ
เหี้ยไม่แย่แล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไอสัตว์เอ้ยแล้วตาแรกกูได้อย่างน้อยเหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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  เราให้ได้สองแชมป์อ่ะแบบ
เออ
ผมว่าสองแชมป์อ่ะโอเคแล้วเว้ย โอ้เพื่อน
แล้วแต่ละตา
เอาดิกูอยู่เนี่ยกูเห็นแก่ตัวกูเห็นแก่ตัวทำไมอ่ะเอามาดิเรียบร้อย
ฮึบ
เฮ้ยอะ
กู เฮ้ย
มึงไปดูดิเพื่อน
เราไปมึงดึงกูทำไมเนี่ยเชี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
กล้วย
ไอ้ดินจาฮาโตริ ฮึบ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> รู้แค่ว่าถ้าเข้าที่หนึ่งอะ
ฮึบ
<laughs> ได้แต้มเยอะผมรู้แค่นั้นอะ
ฮึบ
ไอ้15อีกแล้ว15สองตาแล้วเนี่ย
สีอะไรวะผมสีอะไรวะเนี่ย
น่าจะแดงน่าจะแดง ไม่ก็น้ำเงินอะไม่ก็ฟ้าพูดผิด
ต้องดูก่อน แต่พี่ทองใช่ปะ
อันเนี้ยทอง อันแรกแดง
ถ้าพี่ทองพี่เอาไปเลย แรกแดงถ้าผมแดงพี่เอาไปเลย พี่เอาไปเลย
ถ้าผมแดงคืออะไรวะ
ถ้าผมแดง
<laughs> มึงจะย้อมผมเหรอ
เฮ้ยผมสีแดงเว้ยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
โอ้โหจัด
อันนี้ต้องส่งพี่ไปละ
อันนี้คือกูคะแนนดีสุดถูกไหมเพราะกูได้ทอง
ใช่ใช่ผมทองแดงอ่ะ
มันดูยังไงอ่ะ
ด่านเนี้ย
ไม่ก็เข้าที่หนึ่งอะ
มันเป็น ก่อนสุดท้ายไงพี่มันจะมีเขียนบอกอยู่
เฮ้ยอันนี้น่าจะได้5 map ว่ะเชี่ยกูขอแล้ว final กูอย่าพลาดกูขอคว้าที่หนึ่งไว้เฮ้ยเอ้ยวู้
คือ
วู้
งั้นเดี๋ยว
วู
พีชีพให้ถ้าเกิดว่า
้
ถ้าเราได้ที่หนึ่งหมดเลยอะแต่เราไม่ได้แชมป์อะเราก็ไม่ถึงพันเลยพี่
ได้เข้า
จริงจริงจริง
อุ้ย
ซ้ำกลับว่ะ
จริงจริง
อย่าไปแกล้งพี่บุ๊กนะอย่าไปแกล้งพี่บุ๊กนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ขอร้องละ
เราไป protect protect protect
ปกป้องกันเลย ปกป้องกันเลย
protect ไว้
ไอ้อันนี้สุดท้ายอย่างวะอันนี้อะไรสามเหรอ
protect
ด่านสามด่านสามอันนี้ด่านสาม ต่อไปน่าจะเป็นติ๊บต่อดูทรงละ
จิบต่อ
โอ้ยเฮียทิปทอเห
โคตรเทพ
โอ้ย
รอสัตว์
เตะบอลว่ะ 12 คน
กูไม่ค่อยอยากจะเจ็ต
เนี่ยเดี๋ยว
กูไม่ค่อยอยากจะเล่นทิปทอเลยว่ะ
เปิดทางให้เอาวะล่ะ
เออ เฮ้ยเอาเฮ้ยมันมีไอ้ตัวขาวมาจับผมอะ ผมว่าเราโดนแล้ววะ
ไป
เอ้ยไอเยลลี่คนอื่นว่ะ
วิ่งตามวิ่งตามผมมีสูตรผมมีสูตร
ไอสำลีตัวอื่น
มีสูตร
พี่บุ๊กอยู่ไหนวะเนี่ย8398พี่บุ๊กอะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
อยู่ข้างหน้าผมเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ตามไก่อยู่ตามไก่อยู่
คนมันเยอะอย่างวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจับ
กูตามไก่อยู่
คนมันเยอะอย่างวะ
ผมมันมีคนจับผมมันมีคนจับผม ไม่โง่
ตามไก่อยู่กูตามไก่อยู่
เฮ้ยมันมีคนจับ
กูเดินตามไก่อยู่
50,000 50,000ท่องไว้ท่องไว้
50,000 50,000
แล้ว
เออ
เออ
ไปเด้
ไอ้เหี้ยเอ้ย 12,500เอาไปทำอะไรดีวะ
ไปเด้ ไปเด้
เฮ้ยอุ้ยโหตีลังกาไปหนึ่งตลบ
ไปเด้
โอ้ยใครชน
เนี่ยคนแม่ง
ปึ๊บ
โอ้ยโดนกวาดโดนกวาดล้านโดนกวาดล้าน
โอ้ยโดนกวาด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 
ปึ๊บ
อุ้ยมันเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วเนี่ย
เชี่ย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 
เฮ้อ
ปึ๊บ
อุ้ย เอ๊
ปึ๊บ เอาไว้ไว้ไว้
ล่วงกันไปไส้งั่ง
ฮึบ
ปึ๊บ
โอ้ยเร็วเร็วจัดเร็วจัดเลยนี่อุ้ย
เฮ้ยมันมีคนล่วงเลยวะ
ฮึบ
ปึ๊บ
ไอ้นี่นักแข่งหมดเลยปะเนี่ย นี่ไงล่ะ
<laughs>
นี่ไงล่ะ
ปึ๊บ
ฮึบ ไปอีกสอง
ปึ๊บ อีกคนเดียวอีกคนเดียวเฮ้ยล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วเ
อีกตัวหนึ่งฮึบ ฮึบมีคนร่วง
เออเอาว่าเอาว่า
ออ
เฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบเนี่ยกูฮึบแล้วเนี่ยกูปวดขี้ <laughs> กูปวดขี้เนี่ยฮึบแล้วเนี่ยกูเนี่ย
อันนี้สีทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เหลือกี่คนวะเนี่ย
สีทอง
โอ้น่าจะ 5ด่านตอนนี้น่าจะ5ด่านนี่น่าจะ
เอ้ยทิปโต้ ทิปโต้ชัวร์
7 คน
ถ้ากูได้แชมป์กูขอแค่กูได้แชมป์อะไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูปวด
ไม่ให้ด่านทีมด้วยปะ
<laughs>
ขี้มากเลยสัตว์
พี่บุ๊ก
เฮ้ย
เอ้ย
ใจเย็นพี่บุ๊กใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ย
ได้ถนัดเลยได้ถนัดเลยอันนี้
เอาว่ะ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ด่านนี้ถ้าไม่มีการแกล้งยังไงก็ easy อ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> ไปเพราะการแกล้งตลอดเลย
พอพูดเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยมีคนไล่จับเลยอะ
ขอแค่ final เข้าทุกคนว่ะ
ระวังไอ้สำลีตัวปลอมอ่ะ
มีปุ่มพอสเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไหววะ
ไม่ได้พี่บุ๊กไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้สำลีตัวอื่นอ่ะอยู่ไหนวะ
เอ้ยมันมาจับผมอ่ะผมว่า แปลกๆละ
เฮ้ยทำไมมันนิ่งกันจังอ่ะ
ทุกคนมาเอาแต่
มาทุกคนมาเอาแต้ม
<laughs> เออ
มึงไปก่อนเลยเช่นกโดนกูดันโดนกูดันนี่
อ่ะเนี่ยมึงไปแกล้งมันเดี๋ยวมันก็แกล้งมึงคืนอ่ะ <laughs> เฮ้ย
มัน
ไม่ใช่
มีไอ้
ก็
เราต้องมี
ไก่จับ
มาดิ
สัมพันธ์ทำไมติดอยู่วะ
ก็มาดิ
สัมพันธ์เอาไว้ติด
มัน
เฮ้ยไอหมาป่า
ชิบหายแล้ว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 ชิบหาย
มันต้องกลัวผมบอกเลย เอาอยากอยู่ริมมากๆไอ้นี่
ชิบหาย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 
มา ทำไมมันขาวกันหมดเลยวะในห้องเนี้ย
เฮ้ย
มาดิโอ
เฮ้ย มันมีค้นเล่นเอาแชมป์
ย
โอ
ว่ะ
้
ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวจริงว่ะ
ย กูเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวว่ะ
เอาดิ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 
กูไม่ไหวแล้ว
เอาปะล่ะ
ไอ้เหี้ย
ดูใจเย็น อยากกระทบไหล่ว่ะ
เออ
ไอ้นักมวยปะล่ะนี่ไ
ขอกระทบไหล่หน่อย
มันมากเหรอโคตรเดือดอ่ะเออเชี่ย
ง
ขอกระทบไหล่หน่อย
ชิบหาย
ขอกระทบไหล่หน่อยเว้ยขอกระทบไหล่หน่อยเว้ย
เฮ้ยมีคนร่วมแล้วคนหนึ่งวะ30 วิพี่มันเราไม่ต้องแบบฆ่าใครก็ได้30 วิมันก็หมดเวลา เฮ้ยลง
เฮ้ยแต่ final จะเหลือเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
โอ้โหเชี่ยเบียดอะรู้แค่นี้อะ
ชิบหายล้ม
อ๋อ
เออ
อ๋อโดนเบียด
เฮ้ยใครล้มอ่ะ อย่าล้มอย่าล้ม
เฮ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย ระวังล้มระวังล้ม
ใครมันจับวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ระวังล้มระวังล้มระวังล้มระวังแล้วใครจับวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่หลังๆไว้อยู่หลังๆไว้อยู่หลังๆไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยรอดปะรอดปะ
เฮ้ยแปลกๆ
คือตกกูตก
ไม่
มีคนตก
แม่งเอ้ย
เกือบโดนไอ้สัตว์
มันมาล้มใส่หน้า
อ้าวพี่ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เรียบไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว3 คนเดี๋ยว3 คนได้อยู่ได้อยู่ขอให้ได้แชมป์ขอให้ได้แชมป์
เขานับคนเดียวใช่ไหมคะแนนคนเดียวใช่ไหม
ถ้าเป็นหางอ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันเลย
นับคนเดียวนะคนเดียว ห่างก็ยาก
ไม่อันเนี้ยต้องเป็นทีมก่อนปะกู
น่าต้องเป็นมงว่ะ
นี่อาจ
ว่า
ไม่
จะเป็นเตะบอลป่ะวะ
อันนี้รอบ 5แล้วนี่
อันนี้มันกี่ map แล้วอะ
อันนี้รอบห้าแล้วพี่รอบห้าแล้ว
นี่แบบ 5แล้ว
โอ้ย โอ้พ่อมึงอะ
ไอเชี่ย
ไอ้เหี้ยเราจะทำไงอะ
ส่งใครก็ได้ที่หนึ่งอ่ะส่งใคร
เฮ้ยเราอยู่
เหี้ย
ก็ได้
หน้า3 คนเราอยู่หน้า3 คนเมื่อกี้เห็นปะ
อันเนี้ยส่งใครก็ได้เว้ยส่งใครก็ได้ดีกว่า
ทุกเอาง่ายทุกคนทำให้เต็มที่แล้วถ้าเกิดฟังนะถ้าเกิดทุกคนไปอยู่ข้างหน้าพร้อมกันอ่ะเรา
เออ ใช่ เฮ้ยลองหน้าหมดเลย
ดึง เฮ้ยผมไปซ้าย
กูไปขวากูไปขวา
โอเคผมไปซ้ายผมไปซ้าย
ไปพี่บุ๊กไปไปไป
จริงมันได้สัก
เฮ้ยผมล้มไอ้สัสเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ไอ้ก้า
โง่
อะไรวะเนี่ย
หายไป
พี่บุ๊กไปพี่บุ๊กพี่บุ๊กไปเถอะพี่บุ๊กไปเดี๋ยวผมปวดฝั่งนี้ให้ผมปวดโอ้
ไปพี่ไป ลูกหลังนั้นสวย
พี่บุ๊กมันมีคนที่เทียบที่เทียบท่า
เอาวะ
เฮ้ยกูล่วง
พี่อะ ไม่มันไม่มีมันล่วงหมดเลยมันล่วงหมดมันล่วงหมดมันล่วงหมดพี่บุ๊กเหลือแค่พี่แล้วเหลือแค่พี่แล้วพี่เหลือแค่พี่แล้วพี่บุ๊ก
เฮ้ยพี่ อะไร พี่อะไรลูกผมดึงมันให้ผมดึงมันอยู่
เหลือแค่เร็วเหลือพี่
อ้าวกูไปก่อนเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ใช้ได้นะ
ตาแรกก็แชมป์เลยว่ะน้อง
ไปได้ปะ เอ้ยพี่บุ๊กเว้ย
เฮ้ยแคปเลย
ลืมแคปนะพี่บุ๊กมาแคปก่อนไหมอะ
มาดิไอ้เหี้ยไก่มันจะตามพี่ไปเว้ยผมดึงแม่งเลยไอ้เหี้ย
พี่บุ๊กปวดขี้
<laughs> ดึงแม่งเลย
ขอร้องล่ะ
เอ้าค้างปะเนี่ย
พี่บุ๊ก
แคปไว้แล้ว
แคปของพี่บุ๊กด้วยดิคะแนนพี่บุ๊กอะ
ทำไม่ได้ดิ พวกเราผมได้ 400
ถ้าย้อน stream มี cap ไม่ได้เหรอ
405ได้แหละ
เออได้แหละ เฮ้ยทำรอบเอ้าพี่บุ๊กทำรอบ
พี่บุ๊กไม่อยู่ดิ
โอ้โหพี่
คือได้มงปุ๊บไม่พูดเลยไปแล้ว